สวัสดีค่ะ สวัสดีเอ้ย สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้เราจะมาเล่นบาร์บี้ตอน เที่ยวปิกนิกสระน้ำ เดี๋ยวเรามาดูคนถ่ายตัวจิ๋วเรานะคะ ว่าจะเป็นหน้าตาอย่างไร อันนี้เราก็ถ่ายในที่จอดรถนะคะ ก็คือมันมีแหละ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เฮ้ วันนี้เราจะมาเที่ยวกันแล้ว ว้าว ลูกตกรถอีกแล้วนะ ถึงแล้ว เย้พ่อ เร็วเร็ว อีด ไป อ้าวลงมาแล้ว ต่อไป ตาหนูบ้างแล้วนะ แม่จะกระโดดบ้างแล้วนะ เย้ สนุกจังเลยลูก แม่ใส่ชุดชั้นในด้วย
มา
โอเค เดี๋ยวหนูจะกระโดดบ้างแล้วนะแม่ ว้าวสนุกจังเลยแม่
ไอ้แอนน้อยเดียวนะ
โอเค น้ำทะเลจะมาเที่ยวแล้ว
โอ้
ว้าวสนุกจังเลยนะคุณแม่
เอ๊ะเราทะเลมาได้เดี๋ยววะ
น้ำตกจะมาอีกแล้ว น้ำตกมาอีกแล้ว
พวกนี้มาเล่นกับตะกร้อ
พี่แอม พี่แอม ถ้าใครให้ปอไก่ซื้อนั่นให้ซื้อนี่ให้น่ะพี่แอมต้องทำความดี พี่แอมไปเก็บผ้าปอไก่กับแม่อีปุ่นมา เออ
น้ำตกมาอีกแล้ว
อ๋อ ไปเก็บ ผ้า
เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจะไปเล่น
เข้าใจเดี๋ยวแม่อีฟมาเดี๋ยวบ่ได้เก็บอย่างมันน่ะผ้าปอไก่ไปครับ
เดี๋ยวก่อนยา
ไป ไปละไว้นี่ก่อนเดี๋ยวก็มาอันนั้นสามพันกว่า
ตบแล้ว
ไปเลย ไปยัง
หมดแล้ว
ไหนดู แม่เล่นสนุกมากเลยลูก
อ่ะน้องหมาแล้ว
เย็นสบายมากเลยลูก
น้องหมาแล้ว
เล่นสบายมากเลยนะลูก ต่อไปมาโดดที่สปริงกัน ว้ายแม่หนูขอโดดสปริงบ้างนะ หนูอยากโดดมากเลยสปริงเนี่ย
จะได้ไหม
เดี๋ยวแม่ขออันนี้แป๊บหนึ่งนะ
เอ๊ะ
นั่งลงกับพื้นเลย วื้อแม่หนูว่ายน้ำเป็นแล้ว
นี่ไอ้ห่าหมาอยู่นี่เนาะ
อุ้ยอย่าพูดอันกาบิ๊กอย่าพูดเป็นภาษาเมืองสิจ้าเดี๋ยวเขาฟังไม่รู้เรื่องนะ
อันนี้หมาอยู่นี่นะครับ
ว้าวเราเป็นนางเงือกแล้วแม่
นี่ มาแล้วนะครับจะกระโดดใส่คุณแม่แล้วชุด
น้ำตกจะมาอีกแล้ว
แม่แบบ
น้ำตกจะมาอีก นะคะตอนนี้น้ำของเราก็พอดีแล้ว
เฮ้ยหมาตัวนี้
ว้ายกระป๋องหนู อ้าวแม่ หนูว่ายไม่ถึง
พี่แอมดูหมากัน
ยาย ไอหมาลามกนี่ ฉันอุตส่าห์จะ ว่ายน้ำเป็นนางเงือกนะ แม่หนูขอเล่นคนแรกได้ไหมเนี่ย
เอ๊ะ เอ๊ะ หมาจะขึ้นขึ้นหลังบาร์บี้
ไอหมาแต่เอา เฮ้ยฉันอุตส่าห์เล่นน้ำกำลังสนุกสนุกเลยนะเนี่ย
เอ้า
นะคะเดี๋ยวเราจะดูน้ำตกว่ามันตกกันยังไง ค่ะน้ำตกมันจะตกแบบนี้เลยค่ะ มันจะใส่ให้มัน เข้าตัวบาร์บี้เลยนะคะ วัดหน่อยค่ะน้องบิ๊ก
ตับเลยนะครับ
โอเคค่ะ
ตับเลยนะ
นะคะ ก็คือบาร์บี้ตัวนี้มันไม่ถึงแล้วล่ะค่ะ
มาจมน้ำตายแล้วครับ
แม่คะ สนุกมากเลยค่ะแม่เดี๋ยวหนูขอว่ายน้ำต่อเลยนะ
ไอ้กบเนาะ
วู้ดูหมาสิ วู้ วู้ ว่ายน้ำสนุกมากเลย วิ เฮ้ย เฮ้ย เหนื่อยมากเลย ขอนอนหน่อยนะ อ้าวลูกๆนี่ทิ้งแม่เล่นอยู่คนเดียวเลยเหรอ ไม่เหมาะเลยนะ
ไอหมามันก็ขึ้นไปละ โอ้โห โอ้โห
อ่ะ จะหมาเช็ดตัวก่อนนะ อุ้ยมันเปียกหมดแล้วเนี่ยลูกเนี่ย อุ้ย อุ้ยทำไมแม่ตัวหนักจังอะแม่ ไม่รู้สิลูก
เปี้ยม เอามาเช็ดตัวเลยดิอ่ะเอาอย่างเช็ดตัวมาดิอ่ะ เอาเสื้อผ้าไปแล้วกันไอ้เก็บ
ไม่ โอเค เฮ้ยลูก โอ้ยแม่เหนื่อยมากเลย
เรียบร้อย
โอ้ย
มาก็ไปนอนนี่เนาะ
อ่ะช่างหมาเหนื่อยแล้วเหรอ ฉันเหนื่อยมากเลยค่ะทุกคนที่รับชมอยู่นะคะ หัวฉันเตี้ยกว่าไอ้แม่น้ำนี่อีกนะคะดูสิคะ
จุ่ม
ค่ะ นะคะดิฉันจะกระโดดน้ำแล้ว สนุกมากเลย อยากดูใต้น้ำกันไหมล่ะ
ไอไอ้น้องที่คนลามก
เอ้ยแม่นอนในน้ำดีกว่ามันเย็นสบายดีนะลูก เออพ่ออยากเล่นแล้วสิลูก พ่อชักจะอยากเล่นแล้วสิลูกพ่อขอลองไปคนนะ เชื่อเออ จะดีไหมล่ะเรา เออขึ้นมาก่อน ขอถอด ขอถอดเออขอถอด ขอถอดรองเท้าก่อนแล้ว ยายเจ้า
ว่าแต่ว่า เว้ยเอ๊ะ
ไหน
เปียมด
เป็นไร
อือตัวนี้แปลมจ้ะ
พ่อสนุกมากเลย
นี่ดำน้ำมาวิดพื้นเลยครับ
คุณคะ
จ๊ะ
สนุกมากเลย
นี่มันนี่มาตีลังกาในน้ำ นี่นะพ่อจะตีลังกาในน้ำ ปุ๊บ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 
ค่ะสำหรับวันนี้บาร์บี้ของเราก็ขอจบแค่นี้นะคะบ๊ายบาย